แม่พักที่นี่นะ
โอ้ยสบายมากเลยแม่โอ้ยอยากนอน
ไม่ไม่พักที่นี่
ทำไมขี้งกอะนอนที่นี่เถอะนะแม่
เออ
พ่อกลับไปนอนที่เดิมหยุดหยุดทุกคนหยุดพ่อไปนอนที่เดิมเถอะบังกะโลที่เราจองไว้อะ เด็กๆลงมา
แม่
ไป
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ไปกินข้าวกัน
ไม่เอา กินไม่ได้ กิน ไปดีกว่าเลยเว้ย
เอาพ่อ
เฮ้ยมาถึงทะเลสักทีแม่ ขับรถมาจนเหนื่อยแล้วน่ะ ตรงนี้เลยไหมแม่
ตรงนี้เลย
กว่าจะถึง นานมากเลยกว่าจะถึงเนี่ย
ทำหน้าที่แจกจานเลยลูก
อ่าเร็วๆหิวละหิวละ
อ่าเอาเอาช้อนกับส้อมใส่ด้วยลูก
อันนี้ให้พ่อกับพ่ออ่ะ
ค่ะเอาช้อนกับส้อมใส่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวแจก
ขอช้อนกับส้อมหน่อยครับ
อาใส่ ขอบคุณค่ะ โอเค
ของพี่เอาแค่ช้อนกับส้อมมีจานแล้วครับ
อ่าขอช้อนกับส้อมให้พี่เดย์ค่ะ
อันนี้ของคุณลูกส่วนอันนี้
ของพี่
ฉัน
<laughs> เน้นเน้น
โอเค
<laughs>
คุณแม่คะหนูขอไปเล่นน้ำทะเลได้ไหมคะ
ได้สิคะอาถอด
ขอบคุณค่ะ
ผ้าออกมาก่อน ผ้าออกมาแล้วใส่หมวกด้วยนะมันร้อนนะลูกนะ
ค่ะแล้วก็
อ่าแล้วเดี๋ยวมากินข้าวนะคะ
ได้ค่ะ
ลูกอย่าไปเล่นไกลนะลูก
ค่ะ
บาย
เล่นแป๊บเดียวเอง จะมาละ
อะไรอ่ะ
ขอกินน้ำไง เปียก
เอาวางตรงนี้ วางตรงนี้ลูก อ่ะ ไปเลย
เล่นเย้
อ้าวอาหารมาครบแล้วมาแม่ตักให้ พ่อจานมาพ่อข้าวเยอะๆนะพ่อ
ฮะแม่ มาห้าคนสั่งกับข้าวมาสามอย่างเนี่ยนะแม่
จะอิ่มเหรอแม่
เอาจานมาไม่เจียวจานมาลูก แม่ตักให้เอาข้าวเยอะไหม
โอ้เอานิดเดียวค่ะแม่
ผมผมเอา
เอ้ยกินเยอะๆข้าวผัดเนี่ย
ผมเอาเยอะนิดนึง
พอยังไม่จี
พอแล้ว
อ่ะ ของลูก
โหแม่มาทะเลทั้งที สั่งมาแค่สามอย่างโอ้โหกุ้งหอยปูปลามีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่สั่งเอา
กินแค่นี้แหละกินแค่อิ่มก็พอเข้าใจไหมอ่ะเอาข้าวไปเยอะๆ พ่อไม่เห็นว่าอะไรเลยเนี่ยนั่งยิ้มอยู่เนี่ยอ่ะเอาไป
พ่อจะว่าได้ไงแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปห้องน้ำก่อนนะกินกันก่อนเลย เดี๋ยวดูผักบุ้งด้วยนะพ่อ
โอ้ ทำไมพ่อไม่ว่าอะไรแม่เลยอ่ะนั่งยิ้มอย่างเดียวเนี่ยกว่าจะได้มาทะเลนะสองปีเนี่ยมาครั้งเดียว
เออ
ทำไมแล้วไม่กอบโกยความสุขอะพ่อ
สั่งเยอะๆไปเลยพ่อโอ้โห
เออจริงให้กินอะไรเนี่ย
หรือว่าพ่อกลัวแม่เนี่ย
เฮ้ย พูดอย่างนั้นได้ไง
ดี
พ่อกลัวแม่ที่ไหน
พ่อไม่กลัวแม่ใช่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราสั่งมาเยอะๆเลยไหมพ่อ
เฮ้ยกินไปก่อนนะกินตามที่แม่สั่งมาก่อน
เอ้า
เออไหนๆพ่อก็จะจัดการเรื่องสั่งกับข้าวมาอีกแล้ว ฝากจัดการเรื่องโรงแรมด้วยดิพ่อ
เออใช่
โรงแรมเหรอ
ใช่พ่อโรงแรมที่แม่จองนะคืนละห้าร้อยนอนทั้งหมดเนี่ย เป็นโรงแรมผีสิงหรือเปล่าก็ไม่รู้พ่อน่ากลัวมาก
คนเงียบกิ๊บ
เอางี้เอางี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
เออ เอาแบบหรูๆ
จริงนะพ่อ
จริงสิ
five star
ได้ได้ได้ลูกไม่มีปัญหา อย่าเพิ่งไปบอกแม่นะ
เฮ้ยแม่มาแล้วมาแล้ว
แม่จะแม่
ไปไปกินข้าวก่อน
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยมาก
เอา แม่มากินข้าวก่อนเร็วเร็วเร็ว
อร่อยมาก
รีบกินเดี๋ยวเราไปมาดูที่พักกันนะ
ไอจีไอติมไผ่ทองนะ
ตาแม่ โห ดูแม่กับพ่อดิ โอ้ไผ่ทองอีกแล้ว เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็กินไอติมไผ่ทอง ไม่เคยพาไปกินไอติมในห้างบ้างเลย
ไปทุกคนพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่
พร้อมนะครับ
โอเค
ะ
แล้วค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปพาไปที่พักนะ
ค่ะ
เอาพ่อ
อะไร
เลี้ยวทำไมตรงนี้มันไม่ใช่บังกะโลที่เราจองไว้นี่
เออไม่เป็นไรหรอกแม่เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน
เออ
แพงหรือเปล่า
แม่เข้าไปดู
ไม่แพงหรอก
ไปที่เดิมสิที่เราพักที่เราจองไว้อะเราจะไปพักอะ
ก่อน
อุ้ยตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะดูสิ
เออใช่แม่ก็
โอ้แม่ตรงนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
แพงแน่ๆเลยดูสิ
อุ้ยไม่แพงหรอกโอ
ลองไปดูก่อนแม่
้ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อพ่อจอดเลยนะพ่อ
อ่ะไปพวกเราลงไปดูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวแม่แม่เราไปถามเขาก่อนนะ
มาพวกเราเข้ามา
โอ้
เป็นไงบ้าง
บ้านใหญ่มากเลย
พักที่นี่นะแม่
ไปที่นี
มันสวย่
โอ้โหแม่แอร์แอร์เย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ดูสิมันสบายถึงดัง
สวรรค์ชัดๆอ่ะ
แม่พักที่นี่นะ
โอ้ยสบายมากเลยแม่โอ้ยอยากนอน
ใช่ไม่ไม่พักที่นี่ดูสิ
โอ้
ห้องใหญ่ขนาดนี้หรูหราขนาดนี้แพงแน่เลยกลับไปพักบังกะโลที่แม่จองไว้
โอ้ไม่เอาแม่
อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
ใช่ หยุดเลยหยุดเลย
แม่อะทำไมขี้งกอะนอนที่นี่เถอะนะแม่
ใช่นอนที่นี
เออ่
พ่อกลับไปนอนที่เดิมหยุดหยุดทุกคนหยุดพ่อไปนอนที่เดิมเถอะบังกะโลที่เราจองไว้อะ
ไป
ประหยัดด้วย
แม่ นอนที่นี่เหอะเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
โหยพ่อตามใจลูกตลอดเลย
โอ้แม่ทำไมขี้งกอย่างเงี้ย
แม่อะ ใช่
เออไปกลับไปนอนบังกะโลเก่าๆด้วยดีกว่าไป
เอาไปบังกะโลเถอะพ่อเราจองไว้แล้วอะ
แม่ใจเย็นๆไปไปดูห้องกันก่อน
ดูเฉยๆนะ
เออดูเฉยๆก็ได้
ดูเฉยๆไม่พักที่นี่นะแพงแน่ๆเลย
ไปขึ้นไปดูก่อน เอาขึ้นไปดูห้องก่อนสิ ไปแม่ไปดูก่อน ไปดูเถอะเขาไม่ได้เก็บค่าดูซะหน่อยนี่ ดูก่อนไม่เสียหายหรอกไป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 
ดูก็ได้
เนี่ยเห็นไหมเป็นไง ห้องเขาสวยจะตายเห็นไหมสะอาดสะอ้านแม่ดูสิเห็นไหมเห็นวิวทะเลด้วยห้องเนี้ย ลูกเราตื่นมาก็มีความสุขนี่แม่ พ่อขอบคุณแม่มากๆนะ ที่แม่ตั้งใจอ่ะที่เก็บเงินให้ประหยัดอ่ะแต่ว่าความประหยัดของเราอ่ะมันต้องแบ่งสรรปันส่วนสิแม่ไม่ใช่ว่ามันจะเก็บอย่างเดียว เราต้องหาซื้อความสุขของเราบ้างเราทำงานมาตั้งนานแล้วนะแม่ โอ้ยเชื่อพ่อเถอะเนี่ย พักผ่อนเงี้ยให้มันสบายใจสบายกายก่อนแล้วเงินเราเข้าไปหาใหม่ใช่ไหมเก็บก็ส่วนเก็บแล้วไง แม่ดูสิเนี่ยวิวเนี่ยเห็นไหม สวยจะตาย
แต่จริงๆอ่ะเราก็ไม่เคยพักที่ติดทะเลอย่างนี้มาก่อนเลยนะพ่อเนาะ
อืมว่ามันคุ้มนะเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยอ่ะ
แม่เอางี้ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเราดีกว่านะ
ดูดิเด็กๆนู่นน่ะไปทะเลนู่นน่ะ
นะ แล้วเด็กๆก็จะมีความสุขด้วยอ่ะ ดูสินะแม่ไปพักบังกะโลอ่ะแล้วความสุขเราจะหาจากที่ไหนล่ะแม่
มันห้าร้อยนะพ่อ
ห้าร้อยก็จริงเนี่ยเราพักผ่อนอยู่ที่บ้านดีกว่าอย่างนั้นนะห้าร้อยอ่ะสั่งพิซซ่ามากินก็พอละหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องมาถึงทะเลขนาดนี้หรอกแม่เนี่ยนะ
ก็ได้
เด็กๆจะได้ดีใจด้วย ห้องก็สวยแม่ดูสิไหม
ลูกคงจะดีใจอ่ะ
ใช่
งอนตุ๊บป่องไปนู่นแล้ว
ไปแม่เราไปบอกลูกดีกว่าลูกคงดีใจอะ แล้วก็เย็นนี้นะ จัดอาหารชุดใหญ่ให้ลูกด้วยนะ
ได้สิพ่อ
ผักบุ้งเดี๋ยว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 
แม่
พี่ว่านะ พี่เกิดมาผิดบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ทำไมแม่ขี้งกจัง
เออนิดเดียวก็ไม่ได้โอ้โหนานๆที
เออใช่
อุตส่าห์มาทะเลเนาะพี่เนาะ
เออได้ไปนอนโรงแรมอะไรก็ไม่รู้พี่เดย์ขี้งกมากแม่ใครดู
หนูไม่ชอบเลยอ่ะ
นี่เด็กๆพ่อเคลียร์กับแม่ให้เรียบร้อยแล้วนะ
อะไรพ่อ เรียกกับแม่
วันนี้เราพักที่นี่เลย
จริงเหรอ
จริงสินี่แล้วพ่อจะบอกให้นะ พวกเราไปขอโทษแม่ซะนะ ไป แม่ให้เราพักที่นี่แล้ว
ขอโทษแกเพื่อจะได้นอนสบายพี่เดย์
แล้วคืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคืนนี้ แม่ให้จัดอาหารชุดใหญ่ให้เลี้ยงพวกเราด้วยนะ ไปขอโทษแม่ก่อน มาพวกเราขอโทษแม่ซะเพราะว่าทุกคนอ่ะก็มีเหตุผลของตัวเองแม่ก็มีเหตุผลของแม่
ที่แม่ประหยัดอ่ะเพราะว่าแม่มีลูกตั้งสามคนถ้าไม่ประหยัดอดออมนะ แม่เลี้ยงพวกเรามาสามคนอ่ะมาจนถึงป่านนี้ไม่ได้หรอกลูก แต่แม่ก็เข้าใจนะว่าลูกๆกับพ่อต้องการมาพักผ่อนอย่างสบายใจครั้งเนี้ยแม่ก็เลยโอเคยอมพ่อก็แล้วกัน ขอบคุณพ่อมากนะ
ขอบคุณแม่เหมือนกัน
พวกเราขอโทษค่ะแม่
ไม่เป็นไรจ้าเด็กๆไปไปเล่นน้ำทะเลกันไหม
ไป
นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่เองป่ะแม่ไปด้วย
Let's go. สบายใจแล้วเรา
โอ้ยเมจิดูดิโอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลย
แม่ มันต้องอย่างนี้ดิแม่มาทะเลทั้งทีแล้วพี่เดเนาะ
โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าแม่จะเลี้ยงโอ้โหแบบ
ขอบคุณแม่มากค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อ
จานยักษ์ขนาดนี้
อ่ะกิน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 
มาก